มาแล้ว
ใครเลี้ยงลิง
พี่เราไปลุยมันดิพี่เราไปลุยมันของดีนะ
มันหยาม
ลุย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 
ไปนายว่าไงอ่ะนายว่าไงอ่ะ
เอฟเอาเรือ
พี่
ไปแล้ว
ตอนนี้เราแรงมาก
นี่ใครวะ
แรงมาก
พี่เบส
ใครวะเนี่ยใครตกใจ
ชิบหายแล้วตามไม่ทัน
หักอยู่
เบส
อะไร
ทำอะไรครับ
ตามไม่ทัน
เดี๋ยวอยู่
นะเรือจะ
พี่เชียว
ไม่นกมันบังจอเนี่ย
เดี๋ยวมัน
เนี่ยว่านกหนูสิ
นกใครวะเนี่ย
ไม่ถึง
เรือลำนี้เนี่ยกูอยู่ลำนี้
เหรอน้องของพี่โปเต้ท่านั้นอ่ะ
ใช่
ช่วยด้วย
ไอ้เจ๊
พี่เกิดอะไรขึ้น
เพื่อน
มารับกูด้วย
อะไร
ตลกมันสามารถถีบเราตกเรือได้
ใช่เหรอ
มารับกูก่อน
เจ๊ทำอะไรน่ะ
ยิงขึ้นมาเลยละกัน
สวยเลยสวยเลย เฮ้ยมึงนักเลงเหรอมึงนักเลงเหรอ
ขวาขวาเรือผีอ๋อโอเครับทราบ
รอยิงเลย
สวยลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกล้ายิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อย
ตาม
พี่ใส่กล้าพี่อยู่ในปืนพี่อยู่ในปืน
ไม่อะ
ขอเป็นแม่นขอแม่นเอาตรงสวยเลย กูเลยกูเลย ไอ้กล้ากูเลย
ผมโจมตีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงเรือ
มันไม่โดนบันได
เดี๋ยวพี่
โอ้ยเรือเจ๊ง
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวทำไม
ยิงพลาด
สวย
เรือทำไม
อีกฟังอีกฟังอีกฟัง
เพียกหน่อยเพียกหน่อย
เรือลำนั้นวิทน้ำด้วยนะ
เฮ้ย
เต็มเลยว่าเต็มเต็ม